ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธของ Honda
อ่าฮะใช่ครับ
นะฮะ ข้างหลังนี้มีการเปิดรถใหม่
ข้างหลังเป็น SUV e Prototype นะครับเป็นพลังงานไฟฟ้า 100%
นะครับ
แต่ยังคลุมผ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดู
เดี๋ยวมาดูตอนที่เขาเปิดบูธดึงผ้าเปิด
ตอนที่เขาเปิ ดผ้า
พร้อมกับรายละเอียดของข้อมูล
อ้าว
และก็อีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง Type R
Honda Civic Type R นะครับ
ใช่ครับ
นี่ผมยังไม่รู้นะว่าเอามาโชว์หรือมาขายถ้าเอามาขายแล้วมีกี่คันแล้วตอนนี้มีคนจองไปหมดแล้วหรือยัง
อ่า ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยยังไม่รู้แต่ว่าที่มีแน่ๆก็คือ
อ่า
Honda City 1,000 Turbo นะครับ
อ่า ใช่ครับ
ขับดีมากๆผมไปขับคันที่เป็น eHEV
เป็นไงครับ
City eHEV โอ้โหขับ City เครื่อง 1,500 อยู่พอไปขับ eHEV เป็นเครื่อง 1,500 ไฮบริดขับสนุกมากๆและประหยัดมากๆแรงขับดีกว่าตัว
แรงไหม แรงขึ้นไหม
1,500 และถ้ามันดีกว่าตัว 1,500 เดิมเนี่ยตัว 1,000เนี่ยมันจะคนละ
อ่า
feel กันอันนี้1,000เทอร์โบ
ใช่
เน้นประหยัดแล้วก็วิ่งแรงเหมือนกันแต่อันนู้นอัตราเร่งดีมากๆเดี๋ยวอีกสักครู่เขาเปิดรถคันนี้แล้วเรามาดูรายละเอียดกัน
โอ้ ครับมา
และไฮไลท์ของบูธ Honda นะครับมี 2 รุ่นด้วยกันคือ
ครับ นี่เลยครับ Civic Type R นี่ตัวนี้บอกเลยว่าทุกคนนี่มุงล้อมกันแบบ เต็มพื้นที่เลยนะฮะ
สำหรับ Civic Type R คันนี้นะครับก็มีแค่ข้อมูลของเครื่องยนต์เท่านั้นเองนะ
ใช่ครับ
ที่ได้มานะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆราคา
แล้วก็
ยังไม่เปิดนะครับ
ครับ
แล้วก็จะขายคาดว่า
ไหม
ขายแน่นอน แต่คาดว่าปีหน้าในปีหน้านะครับ ที่จะมี Civic Type R คันนี้มาขายแล้วไม่มาก
ใช่ครับ
ไม่เยอะ
มา จำนวนจำกัดู
ไม่ร้ราคาเท่าไหร่หลักสิบ
จาก10 คัน
หลักสิบคือไม่ใช่ผมพูดแล้วกักนะ Honda ก็บอกมาว่าเป็นแค่หลักสิบไม่เยอะ
เขาบอกว่า ตัวเขาเองยังไม่รู้ข้อมูลเลยว่าจะขายเท่าไหร่ราคายังไม่รู้
ไม่เยอะ ซึ่ง แล้วทำไมถึงเป็นสีเทามาโชว์ในวันนี้ ซึ่งจริงๆ Type R ควรจะเป็นสีขาว
ใช่ครับ
ท้ายรถเนี่ยคันนี้ก็คือรถเนี่ยเป็นการส่งต่อมา รถคันนี้ออกจากญี่ปุ่นมายังไม่ได้กลับ
ยังไม่
ส่งยืมไปเรื่อยๆแต่ละประเทศแต่ละประเทศรถมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งคันนี้เลยได้เป็นสีเทา เหตุผลที่ได้เป็นสีเทาเพราะแต่ตัวขายเนี่ย
อ๋อ
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นสีขาวสีเหลืองหรืออะไรเงี้ยเราก็ตอบไม่ได้นะครับ
ก็จะมีสีอะไรอีกนะยังไม่รู้ เลยจะเป็นสีอะไรบ้างอะ
ส่วนอีกคันหนึ่งก็คือเป็น e Prototype
E Prototype
คันนี้เอามาโชว์อย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
100% EV 100% เลย เป็นรถแบบ SUV
ใช่
นะฮะซึ่ง ในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงนี่ไม่รู้แต่อันนี้แค่มาโชว์เทคโนโลยีเฉยๆ
อันนี้แค่ไปโชว์เป็น prototype เหมือนกันตัววันที่เปิด2รุ่นนี้คือโชว์เหมือนกันโชว์อย่างเดียวอีกคันหนึ่งยังไม่ขาย
นะครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรถของ Honda Civic Type R นะครับคันนี้นะฮะ
ระดับ Civic Type R นะครับ รถที่บอกว่าตอนนี้ มีเข้ามาเนี่ยมาโชว์ในบ้านเราอย่างเดียวนะครับยังไม่มีจำหน่ายนะ
ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่าย
ใช่ไหม ครับ
นะครับณปัจจุบันยังไม่มีจำหน่าย คาดว่าปีหน้าถึงจะมีรถ
ใช่ครับและจำนวน
และ หลักสิบมีไม่เยอะนะครับส่วนราคาไม่รู้
ใช่
สิ่งที่รู้คือตอนนี้เครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซี นะครับ
ครับ
2,000 ซีซีเป็นเบนซินเทอร์โบเครื่องยนต์ VTEC นะครับแล้วก็ มีแรงม้าสูงสุดคือ315แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่420
ครับ
นิวตันมาตั้งแต่ 2,600 รอบถึง 4,000 รอบ
เห็นบอกว่าตัวนี้นี่แรงม้ามากกว่าตัวเก่าประมาณ
9 ตัว
9ตัว
นะครับแรงบิด
เพิ่มมาอีก 9ตัว
เพิ่มขึ้นมาอีก20 นิวตันบอกก็
บอกก็โอเคนะต่อซิ่งเลยนะ
ซิ่งซิ่งเลยกระชับเลยนะครับ
กระชับเข้ากับตัวเลย
แล้วก็ belt แดงที่ลองคาด belt หน่อย
นี่ครับ
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีนี่นะ ฝั่งนี้ไม่ปรับไฟฟ้าฝั่งนู้นไฟฟ้าป่ะ
ไม่
โอ้โห
โอ้โห
แล้วก็นี่นะครับนี่ก็คือ
นี่เบลแดง
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาครับ
ที่ผ่านมา
โอ้คลัตช์นิ่มครับ
นะครับ
นี่ถ่ายไหม
เกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็นรุ่นต่ำสุดของ Honda แต่ปัจจุบันเกียร์ธรรมดาเป็นรุ่นท็อปสุดของ Honda
นี่ยังมี wireless charge เหมือนนะยังมี wireless charge
ยังมีความสะดวกสบาย
มีชาร์จตัว Type C นะครับไอ้ตัว USB นะครับสองช่องนะครับ
เบลแดงเบลแดง
นี่ครับนี่ คลัตช์นุ่มนะครับคลัตช์นุ่ม
ข้างในเนี่ยเป็นแบบ
คลัตช์ไม่ได้แข็ง
เป็น Alcantara หมดเลยนะ ที่วางเท้าแขนนะครับซ้ายขวาที่ประตู
ใช่ครับ ยังมีเครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ มีช่องใส่แก้วน้ำสองช่องก็ยังแบบว่ามันอารมณ์แบบ
แล้วนี่คืออะไรเนี่ยมีโหมดนี่มีโหมด
รถบ้านนะ มีโหมด
Drive Mode Drive Mode เราสังเกตตัวนี้มี plus ด้วยมี
นี่
R plus
R plus
Type R กดปั๊บมีเพจนะครับเพจนี่เขียน
มีเพจ
ว่า
Type R เฮ้ย
R
000
00000
ตัวนี้คือ
คือนี่คือตัวโชว์ยังไม่ได้ขาย
ตัวโชว์ โอ้โห
ตัวนี้ก็คือตัวโชว์ที่ ตัวนี้ออกจากญี่ปุ่นมาแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะมันก็จะย้ายไปเรื่อยๆตามประเทศโน้นประเทศนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้กุญแจมี เรา
บอกมาดูต่ำๆแต่มานั่งสบายนั่งสบายนั่งสบาย พรมพื้นเนี่ยก็เป็นพรมแดงพรมที่วางเท้าก็เป็นพรมสีแดง
อ๋อ
เบาะนี่ก็เป็น Type R เลยนะแบบนี้มาเลยนะครับแต่ส่วนเบาะนั่งข้างหลังเนี่ย
ครับ บอก
มันดูต่ำๆโลๆต่ำๆนะแต่ว่ามีหลุมวางแก้วอีก
แต่ว่ามียังมีที่วางแก้วนะครับ
แต่ไม่มีที่เท้าแขน เบาะพับได้แบบ 60-40 แผงประตูก็ยังเป็นเบาะเป็น Alcantara นะที่แผงประตูนะครับแล้วก็มีลำโพงมี tweeter เสียงแหลมอันนี้นะ นี่ก็ภายในข้างหลังนะครับแล้วก็เบาะพับได้แบบน่าจะ 70-30 แล้วเนี่ยแล้วก็ภายข้างหลังนี่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวขายยางอะไหล่ต้องเป็นบางๆนะครับเพราะหลุมยางอะไหล่นี่บางมากนะ ส่วนด้านล่างนี่ดูท่อเสียดิ
เดี๋ยวขอไฟหน่อยครับ
ดูท่อเสียออกมาขนาดนี้ก็ เฮ้ย มันใหญ่มาก
เละนี้แน่นอน
โอเครู้เรื่อง
ไอ้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสเปคอเมริกามันจะมีตัวนี้นะเก็บความเรียบร้อยนะแต่นี่ไม่มีเว้ย
นี้ก็เหมือนเดิม จะมีถุงหุ้มแบต
เหมือนเดิม ไหน ถุงหุ้มแบต ใช่แล้วก็เรื่องของการเก็บลมเรื่องการจัดวางนะเครื่องยนต์ก็เป็น เทอร์โบนะครับ ก็แวะมาได้ที่บูธ Honda นะครับมีโปรโมชั่นหลากหลายมากจริงๆไม่ว่าจะเป็น
ใช่มาดูนะครับ
City พัน Turbo City ES EV Civic CRV HRV Civic Type R ต่างๆก็มาดูกันได้นะครับแล้วก็มาลองดูโปรโมชั่นชอบแบบไหนชอบคันไหน
ครับ มีไป
บอกเซลล์แล้วเขาก็จะให้เราทดลองขับ
ใช่ ทดลองขับถ้าสนใจทดลองขับนะครับก็
นะครับ
มาบอกเซลล์ได้เลยเขาจะพาขับด้านหลังนะครับ
หรือว่ามีรถรับไปที่ลานนะครับไปที่สนามทดสอบแล้วก็ใครที่สนใจนะครับจะมาเที่ยวงาน
แล้ว
มหกรรมยานยนต์ครั้งที่39นี้นะครับก็งานจะมีตั้งแต่วันที่1
ครับ 1ถึงวันที่12ธันวาครับ
นะครับก็แวะมาได้ที่บูธ Honda นะครับมีโปรโมชั่นหลากหลายมากจริงๆ
ใช่
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.